เปิด list ต้าวลิซ blackpink กี่สินค้าคว้าตัวสร้างความปังให้แบรนด์ lisa blackpink หรือว่าลลิสามโนบาล ศิลปินเกาหลีสัญชาติไทย ที่นับวันสะสมความดังมากขึ้นเรื่อยๆ มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นทั่วโลก เฉพาะผู้ติดตามผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Instagram ทะยานสู่100 ล้านในอนาคต เพราะว่าปัจจุบันอยู่ที่ 92.4 ล้านรายแล้ว ด้วยคาแรคเตอร์ ความสามารถ ตลอดจนความดัง ทำให้ lisa blackpink หรือว่าต้าวลิซ เข้าตาแบรนด์ระดับโลก และแบรนด์ท้องถิ่นของไทย เพื่อช่วยติดสร้างพลัง เพิ่มอิทธิพลในการเจาะกลุ่มเป้าหมายในวงกว้าง และหากสำรวจล่าสุดแล้ว การเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ True ยักษ์ใหญ่ด้านการสื่อสาร ที่ส่ง True X เพื่อโชว์ภาพผู้นำด้านเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ ยังทุ่มทุนดึง lisa blackpink มาเป็น brand ambassador ด้วยมองเห็นตัวศิลปินเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก และในขณะเดียวกัน True X ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เฝ้ามอง ดูแลและคอยอำนวยความสะดวกทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่อาศัย สุขภาพ ธุรกิจและความบันเทิง ควบคู่กับความรู้ ก่อนหน้านี้กลุ่ม True ได้เปิดตัว lisa blackpink เป็น brand ambassador ให้กับแพลตฟอร์ม รับชมคอนเทนต์ออนไลน์อย่าง True ID มาแล้ว เพื่อตอกย้ำการเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เสิร์ฟความบันเทิงระดับโลกให้กับแฟนๆ และอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่พึ่งพลังของ lisa blackpink คือเดนทิสเต้ที่ทำตลาดยาสีฟันเกือบ 2 ทศวรรษ และโจทย์ตั้งต้นของการสร้างแบรนด์ คือการมุ่งสู่เวทีโลก หรือว่า global brand เรียกว่าโจทย์ชัดตั้งแต่แรกทำให้อาวุธสร้างการรับรู้แบรนด์ และสินค้าจึงต้องใช้ศิลปินไอดอลระดับโลก และ lisa blackpink จึงเป็นคำตอบ ซึ่งเมื่อย้อนบทสัมภาษณ์เภสัชกรดรแสงสุขพิทยานุกูล กรรมการผู้จัดการ ผู้ผลิตและทำตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากและฟันแบรนด์เดนทิสเต้เล่าว่า เฉพาะการโพสต์ IG ของ lisa blackpink สามารถโกยยอดไลค์ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านราย ขณะนั้นยอดผู้ติดตามยังอยู่ที่ 81.8 ล้านราย ผ่านไปราว 7 เดือนถึงปัจจุบัน ผู้ติดตามทะยานขึ้นเกิน 10 ล้านราย ดังนั้น lisa จึงเป็นอาวุธสร้าง wow marketing ให้แบรนด์ที่ทำตลาดยาสีฟันกว่า 25 ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้เดนทิสเต้ยังสามารถต่อสัญญาให้ lisa blackpink เป็น brand ambassador ได้เป็นปีที่ 2 อีกด้วย และเรื่องน่ารู้ของการเป็น brand ambassador ยังได้เห็นรอยยิ้มอันสดใส สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ด้วย จากปกติจะไม่ได้เห็นการถ่ายทอดรอยยิ้มในการสื่อสารตลาดนัก ซึ่งเมื่อสำรวจ list ที่ต้าวลิซ lisa blackpink เป็น brand ambassador พรีเซนเตอร์ให้สินค้ามีดังนี้ครับ ในวงการแฟชั่นแบรนด์เนมระดับโลก เซลีนคว้า lisa ร่วมงานสู่ brand ambassador ของ global เช่นเดียวกันกับบูการีเครื่องประดับหรูสุดปัง และต่อเนื่องด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สกอตวิสกี้อย่าง Chivas Regal 18 Years X Lisa พร้อมเสิร์ฟสินค้าไซส์ 700 มิลลิลิตร Limited Edition ถือเป็น brand ambassador หญิงคนแรกของเอเชียให้กับ Chivas อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ และยังโกยกระแสได้เป็นอย่างดี และเพราะว่าผู้หญิงต้องคู่กับความสวยทำให้ MAC Cosmetics เครื่องสำอางจากแคนาดาที่ดังทั่วโลก ไม่พลาดควงคู่ lisa สร้างความว้าว รวมไปถึง Ajaib แอปพลิเคชันด้านการลงทุนของอินโดนีเซียอีกด้วย ส่วนแบรนด์ไทยอย่าง AIS ก็เคยทุ่มทุนใช้ต้าวลิซเป็น brand ambassador ก่อนหน้านี้ ภายหลังก็ได้หมดสัญญาลง เนื่องด้วยแนวทางการเลือกแบรนด์ในการร่วมงานของทางค่ายได้เปลี่ยนไป โดยต้องการโฟกัสไปที่แบรนด์ระดับโลกมากขึ้น ซึ่งนอกจากงานเดี่ยวจะโดดเด่นแล้ว งานกลุ่มยังมีต่อเนื่องในมิติด้านการตลาดเช่น การร่วมงานกับแบรนด์กีฬาระดับโลกอย่าง Adidas ส่งรองเท้าลำลองหญิงรุ่น Falcon Lisa blackpink รวมถึงอีก 3 สาวสมาชิกในวง เอาใจสาวกและแคมเปญ Oreo X blackpink ที่ออกมาขานรับช่วงที่ 4 สาว เดินสาย World Tour ประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ